สวัสดีครับ ผมนาย Jirapat Sukata รหัสนักศึกษา 6515272033 คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมเครื่องกล วันนี้นะครับ จะมาหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์และจุดต่ำสุดสมบูรณ์ของฟังก์ชันนะครับ โดยข้อที่2นะครับ x เท่ากับ x ลบ2กำลัง2ส่วน3ส่วนด้วย x บนช่วงปิด1ถึง10นะครับ อันดับแรกก็วิธีทำนะครับ แล้วก็จากโจทย์นะครับ x เท่ากับ x ลบ2กำลัง2ส่วน3ส่วนด้วย x นะครับบนช่วงปิด1ถึง10ครับ อันนี้ก็ ลอกโจทย์มานะครับ ต่อไปเราจะพิจารณาครับ f(x) แล้วก็ จะดิฟโดยใช้สูตร ล่างดิฟบนส่วนบนดิฟล่างส่วน ล่างกำลังสองนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ก้อนนี้ก็จะเป็นล่างนะครับ x ก็จะเป็นล่างนะครับ ก้อนบนก็คือ ก้อนนี้นะครับ x ลบ2กำลัง2ส่วน3นี่ครับล่างก็คือ x ล่างดิฟ บนบนก็คือก้อนนี้นะครับนี่ ลบบน ดิฟล่างนะครับส่วนล่างกำลังสองล่างก็คือ x นะครับ ก็เขียน x กำลังสองไป ต่อไปนะครับ พอดิฟ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ แล้วตัวนี้นะครับ อันนี้ดิฟเลขโยมหลังครับ แล้วก็ จะเอาออกมานะครับ คูณกับ x นี่นะครับ ก็จะได้ 2x ส่วน3นะครับ แล้ว กำลังนี่นะครับ ก็จะได้ลบ1ส่วน3นะครับ เพราะว่ามันลบ1นะครับ1นี่มาจาก ดิฟ x ลบ2นะครับ ดิฟ x ได้1ดิฟลบ2ได้0ก็1ลบ0ก็ได้1นะครับ ก้อนหลังก็เขียนเหมือนเดิมเลยครับ เพราะว่า ดิฟ x มันก็จะได้1นะครับ เพราะ1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม ต่อไปนะครับ เลขยกกำลังมันติดลบนะครับ เราไม่อยากให้ติดลบเราก็ ย้ายลงไปหารนะครับ พอย้ายนี่ครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ติดลบแล้วนะครับ ไปนะครับ อันนี้มันลบกันอยู่นะครับ มันลบกันอยู่ มันลบกันไม่ได้นะครับ เนี่ยสองค่าเนี่ยครับ เพราะว่าส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ ต้องทำส่วนให้เข้ากันโดยที่อันนี้มี 2x อยู่แล้ว เราก็แค่เอานี่นะครับ3วงเล็บ3ลบ 2x x ลบ2กำลัง1ส่วน3นะครับ คูณเข้าไปครับ เนี่ยครับ คูณเฉพาะก้อนนี้นะครับ คูณบนคูณล่าง พอคูณเสร็จแล้ว ส่วนก็จะเท่ากันครับ นี่ก็จะสามารถลบกันได้ อันนี้ทำไมไม่มีเลขยกกำลังก็เพราะว่า2ส่วน3บวก1ส่วน3มันจะได้3ส่วน3 3ส่วน3ก็คือเท่ากับ1ครับ อันนี้ก็มีข้างล่าง1อยู่ แต่เราไม่นิยมเขียนนะครับ นี่ก็เขียนปกติ แล้วตัวนี้นะครับ แล้วก็ย้ายขึ้นไปคูณกับ0นะครับ นี่จะได้วงเล็บนี้ อะไรคูณกับ0ก็จะได้0นะครับ นี่ไปครับ แล้วก็คูณเข้าครับ คูณเข้าก็ได้ประมาณนี้นะครับ เอานี้คูณเข้าไปครับ ไม่ใช่นี่นะ ขออภัยนะครับ แล้วก็เอาแค่3 3 3นี่คูณเข้าไปครับ เมื่อกี้นี้พูดผิด3คูณ x ก็ได้ 3x 3คูณลบ3คูณลบ2นะครับ ก็จะได้บวก6นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับลบ 2x ลบ 3x ก็จะได้ลบ x นะครับ ก็เหมือนลบ1แต่1เราไม่เขียนครับบวก6ก็เราก็จะย้ายค่าลบ x นะครับ ย้ายไปอยู่ทางนี้ มันก็จะเป็น x ธรรมดานะครับ เท่ากับ6นี่ก็ได้เท่านี้นะครับ ไปครับ แล้วก็เอาค่าที่ได้ก็คือ fx เท่ากับ6นี่ครับ fx ก็คือเมื่อกี้นะครับ x เท่ากับ6แล้วก็เอา6มาแทนในนี้ครับ ก็จะได้เท่ากับ0นะครับ จะได้ว่าเป็นจำนวนวิกฤตของ f บนช่วงปิด1ถึง10นะครับ หาค่าของ F 6นะครับ ก็จะได้ 0.42 แล้วก็ F 1เท่ากับ 1 F 10เท่ากับ 0.4 นะครับ โดยที่นี่นะครับ 6 1 10 นะครับ นี่เราก็จะมาแทนในโจทย์นะครับ โจทย์ตรงนี้ครับบนขวามือนะครับ เอาเข้าไปตรงไหนมี x เราก็เอาค่าที่ได้นี่ไปแทนนะครับ กดเครื่องคิดเลขก็จะได้คำตอบแต่ละนี่นะครับ ดังนั้นจุดสูงสุดสัมพัทธ์คือต้องเปิด 1 ถึง 1 ครับ และจุดต่ำสุดสมบูรณ์คือ 10 และ 0.4 นะครับ 10 คือแกน x นะครับ 0.4 คือแกน y อันนี้ 1 ก็คือแกน x และ 1 นี่ก็คือแกน y ครับ ขอบคุณครับ